คนเจ้าชู้นี่ตายแล้วไปเกิดอยู่ไสได้แน่ คำเตือนสำหรับไผที่บ่เชื่อเรื่องชาตินี้ชาติหน้าขอให้เลื่อนผ่าน หนึ่ง ไปเกิดในนรก ไปปีนต้นงิ้ว สอง ไปเกิดเป็นสุนัข หรือหมายถึงหมา เคยสังเกตบ่ว่าหมาเวลามันมีความสัมพันธ์นี่มันจะลิ้นชู้ลิ้นไปหมดหมดทุกโต โดยที่บ่ได้เลือกเจาะจงของผู้ใด สาม ไปเกิดเป็นมนุษย์ที่ถูกทิ่ม ถูกเท ถูกหักหลัง เวลาคบคู่ก็จะถูกคู่ที่หักหลังตนเอง และเจ้าชู้กับตัวเอง โยม ความเจ้าชู้นี่เป็นตัวทำให้ความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างครอบครัว คู่ฮัก ก็ขอฝากกดแท็กคนที่เจ้าชู้และหมู่ที่เฮาฮักมาฟังเพื่อเป็นเครื่องเตือนสติ ขอเจริญพร